สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Running Boy นะครับ วันนี้ก็มาวิ่งที่งาน SK Run นะ แต่ผมไม่ได้วิ่งนะ ส่งตัวแทนนะครับ ส่งคุณเชอรี่มานะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆมาอีก2คนเนาะก็วันนี้น่าจะเป็นการรวมของขาแรงเหมือนกัน เพราะว่ารายการนี้มีเงินรางวัลนะครับ วิ่งกันที่หนองน้ำเขียวนะครับ ที่บ้านบึงนะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่างๆ แล้วก็ดูเพื่อนวิ่งเนาะวันนี้เป็นกองเชียร์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยืนอยู่หน้าเส้นเนาะถ่ายเก็บบรรยากาศต่างๆ ให้ชมนะครับ ว่าชาวชลบุรีวิ่งกันยังไงนะ <laughs> วันนี้ก็เห็นชาวบางละมุงก็มานะหลายๆที่ก็แถวๆ area ใกล้ๆแถวๆนี้ก็มากันนะครับ
สวัสดีครับ The Running Boy ครับ
ครับ
ครับ วันนี้มาถึง
หนองน้ำเขียว
หนองน้ำเขียวงาน SK เลยนะครับ
SK ครับ
อันนี้คุณเชอรี่นะฮะไม่ได้เจอนานเลยครับผม
ครับ ครับ
วันนี้วิ่ง
วันนี้อาจารย์ลงกี่โลครับ
10 โลครับ
10 กิโลนะครับ
แต่ว่าสู้กับรุ่น 60 เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ 70 แล้ว
ครับ
ก็แบกน้ำหนักนิดหน่อย
ได้ครับ
สนุกสนุกฮะครับผม
ส่งใจเชียร์ครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับแล้ววันนี้คุณบอยจะมาลากอาจารย์ไหม
ไม่ได้วิ่งอาจารย์
เหรออย่าลืมนะ Running Boy กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
นี่วันนี้ใส่กางเกงลิงมาบางแสนมีกางเกงลิงขายด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีจุดปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็มีซุ้มถ่ายรูปนะครับ ลืมบอกนะครับว่ารายการนี้ก็รูปฟรีนะครับนี่ เสื้อก็สวยเชียวครับชัตเตอร์รันนี่เพื่อนๆก็มาวิ่ง2คนนะครับพี่ก๊อฟกับพี่เนย แล้วก็ยังมีขนมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ลงครับพี่ครับเดี๋ยวชื่นเชียร์หน้าเส้นครับ คุณพี่ลงอายุเท่าไอ้ลง10 กิโลนะครับได้ครับ
เชียร์อยู่นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับนี่เจ้าถิ่นครับ <laughs> ตรงนี้ก็เหมือนจะมีไข่เจียวเนาะแล้วก็มีขนมนะครับ มีลูกชิ้นทอดด้วย มีข้าวนะครับ แล้วก็มีหมูสะเต๊ะอาจารย์เล่าให้ฟังอยู่นะครับมีโอ้โหสวัสดีครับหลวงพี่มาเอา 3,000 เหรอครับ
อ๋อเปล่าครับหลวงพี่มาลองรันครับ
<laughs> สู้ๆนะครับ นี่อันนี้ชาวชลบุรีเหมือนกันนะฮะชาวบ้านเก่าบ้านเก่า ขาแรงนะครับ ต้องวอร์มกันก่อนนะครับ วันนี้เราจะพบเจอขาแรงชลบุรีเยอะมากนะครับ เพราะว่าสนามมีสตังค์นะฮะน่าจะไม่ต่างกับหมอนนางเท่าไหร่เลย ทีมอะไรครับ
SMS ครับ
SMH เหรอครับสู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ดูเพื่อนๆวอร์มไปก่อนนะ <laughs> นักกีฬาพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอากี่นาทีวันนี้
เอาให้รอดก่อนไม่เคยตื่นเช้าแบบนี้มานานแล้วค่ะ
สู้
สู้
อันนี้ก็เป็น pacer ในระยะ 10K นะครับ
ฉันระเบื่อวันธรรมดาที่ใส่ยับเสาร์อาทิตย์เป็น blocking
บอย
หน้าตา4 วันแบบ
กี่นาทีครับ
sweeper
sweeper อ๋อ ซุ้มปล่อยตัวนะเราจะปล่อยตัวจากตรงนี้ออกไปนะครับวิ่งตรงสันอ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียวเนี่ยครับยาวออกไปนะครับรายการนี้แฟนซีก็มีสตังค์ด้วยนะครับ นี่มาเอา 2,000 ป่ะครับมาเอา 2,000 ป่ะครับ
พี่มอน
หรือ ไปสุขุมวิท 11 มาไหมครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับวันนี้ลงระยะเท่าไหร่ครับ
10 โล
10 กิโลนะครับสู้ๆนะครับ กำลังเริ่มนำวอร์มนะครับ
4 3 9
เป็น pacer เหรอครับ พร้อมไหมครับพร้อมค่ะพร้อมไหมครับ เท่าไหร่ครับ80 นาที pacer 90เหรอครับ ที่นี่ 5K มี pacer ไหมครับไม่มีอ๋อ มีแต่ pacer 10K นะครับ
เข่าซ้าย 1 2 3
ไปตัวก็มีบริการน้ำกับสปอนเซอร์นะครับ
ฝ่าเท้าจมูกเท้าฟีเอากิน สองเท้า มือกำหลวมไงแล้ว ยัดเท้า หมดก็ไม่รู้ยัดเท้า
ตรงนี้เขาออกมาอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านหน้ามาว่าขาแรงเขาพร้อมกันขนาดไหนนะเขาไปเชียร์ไปชิงไฟกันอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเขาวอร์มกันอยู่ใช่ไหมครับตัดมาที่นี่นะครับตรงจุดปล่อยตัวนะ รอเข้าจุด box start กันหมดแล้วนะครับ
เยี่ยมเท้าเซตสุดท้าย เซตสุดท้าย
รายการนี้มีเงินรางวัล overall นะครับแล้วก็ 3,000 เนาะแล้วก็อาจจะไล่ลงมานะครับแล้วก็ยังมีเงินของรุ่นอายุนะครับ 2,000 1,500 และ 1,000 นะครับทุกรุ่นอายุเลยนะครับแล้วก็มีรางวัลแฟนซีด้วยครับ 2,000 1,500 แล้วก็ 1,000 เหมือนกันนะครับก็ เลยทำให้วันนี้นะครับไม่ต่างอะไรกับหมอนนางนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวไม่เชื่อลองดูนะเดี๋ยวผมจะจับเวลาตั้งแต่ปล่อยตัวนะเวลาดีกันแน่นอนนะครับเวลาดีแน่นอน ตอนนี้ก็ 5:55 นาทีนะครับก็เริ่มเช็คอินของ นักวิ่งขาแรงแล้วนะครับนี่คนนี้จะพร้อมเร็วเสมอนะครับ
The Running Boy
อาจารย์จะเป็นคนแรกๆเสมอเลยนะครับ
ครับผมอาจารย์ พร้อมเนี่ยเมื่อคืนแล้วครับเนี่ย
เก่งมาก
นี่ครับ
พี่เปียกด้วยนะครับ
เปียกครับสวัสดีครับบอย running The Running Boy ครับ
ขอบคุณครับน้องบิ๊กซีก็ยังมาเลยนะครับเนี่ย
6 โมงตรงนะครับ
โลตัสหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูนะครับ
7-Eleven ครับ
ดูเซเว่นอีเลฟเว่น ดูเดือดแน่นอนครับวันนี้ดูเดือดแน่
สนามจะร้อนจะลุกเป็นไฟ
สนามจะลุกเป็นไฟครับ
ลุกเป็นไฟ
ตอนนี้ก็ 5:57นะครับก็น่าจะปล่อยตัวประมาณ6โมงนิดๆนะครับเดี๋ยวอาจจะให้มันสว่างหน่อยนะครับก็เลยจะปลอดภัยกับการวิ่งมากกว่าเพราะว่าเส้นทางอยู่ในอ่างเก็บน้ำนะก็อาจจะไม่ได้มีไฟสว่างมากก็รอให้สว่างหน่อยก็จะปลอดภัยกับนักวิ่งทุกคนแต่เส้นทางเรียบครับเส้นทางเรียบ แก๊งลูกโป่งก็พร้อมแล้วนะครับ
5 4 3 2 1
ขอให้โชคดีครับ
วิ่งให้สนุกนะฮะวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับขอให้ทุกคนโชคดีของกิโลนะครับ
เปอร์ก็ไปแล้วนะครับ มีนักวิ่ง PG นี่เป็น plogging นะครับ ก็คอยเก็บขยะนะครับ ขอบคุณนะคร
เคลียั
บ ขอบคุณนะครับ
ร์พื้นที่ให้รักษาความสะอาดให้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
พี่บอย
อ๋อเป็น plogging เหรอครับ
วันนี้เป็น plogging ครับ
ยอดเยี่ยมครับ
ทำไมพี่บอยไม่มาวิ่งอะครับ
ขาแรงเยอะสู้ไม่ได้ครับ
เยอะจริง
อาจจะ
โค้ชป้อมยังมาเลยใช่ไหม
ครับ
ระยะ 5 กิโลฮะเข้าช่องขวามือแดงนะครับ
ปล่อยตัว 10 โลไปแล้วนะครับก็เหลือระยะ 5 โลเนาะก็เตรียมเช็คอินนะครับ
อย่าลืมรับยาง
แล้วก็ปล่อยตัว 5 กิโลต่อนะครับ
point ที่ติดกลับตัวด้วยนะครับ
ผมว่านะ 10 โลนะ
พร้อมทั้งนะ
มี 34 35 ยังไงก็ต้องมีนะระยะนี้นะ
นำบัตร ของท่านนะมารายงานตัวนะถ้าท่านติด
กับ งานที่มีสตังค์นะ
อันดับนะครับ
แรงๆเยอะมาก สู้ๆนักวิ่ง 5K นะครับ ก็ฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ นี่พี่หมึกของเรานะฮะแต่มาลุ้นก่อนว่าเขาจะได้รางวัลแฟนซีหรือเปล่านะฮะ แว่นน่ารักมาก
นะครับ
ระยะ 5K ยังดูไม่เดือดเท่าไหร่นะแต่ระยะ 10K ดูเดือดมาก
พอสายๆนะ จากหมอกก็จะเป็น PM 2.5
นักกีฬา3ท่านเป็นไงบ้างครับ ท้อไหมครับ สู้ๆนะครับ เริ่มเช็คอินกันแล้วนะครับ
นี่ฮะวิ่งระยะ 5 กิโลนะฮะ
เช็คอินก่อน
ถือว่าอากาศค่อนข้างดีฮะเย็นสบายนะครับ
วันนี้ก็รูปฟรีด้วยนะครับ รูปสวยๆจาก pixme นะครับ
รวมกันนะ สะพาน SK นะครับ
ตัวไป 10 นาทีแล้วนะครับสำหรับ รูปฟรีนะ pixme นะครับ 5K ก็มี marshal อันนี้เป็น marshal ใช่ไหมครับ ยอดเยี่ยมมากครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1
ปล่อยตัวแล้วนะครับ
วิ่งด้วยความสนุกนะฮะวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเอง
นักกีฬาสู้ๆครับนักกีฬา
แล้วพบกันที่หน้าเส้นชัยนะครับผม
มีพี่ตือโป้ยกายด้วยนะครับสู้ๆนะครับ
ระวังลื่นล้มเกิดอุบัติเหตุนะครับ
นี่ดูนักกีฬาวิ่งโรยของเรานะครับ เหมือนเขาจะใส่รองเท้าเทรลมานะครับเนี่ย
5 กิโลมีหลงเหลืออีกไหมครับ
เขาจะไปออกรบที่สุขุมวิท 11 นะครับ
ถ้ามีก็เช็คอินแล้ววิ่งตามออกไปได้เลย
นี่ดูนักกีฬาของเรานะครับ200 เมตรแล้ว200 เมตรแล้ว สู้สู้ สู้ๆนะครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้สบายจังเลยนะครับเป็นกองเชียร์ <laughs> ไม่ต้องวิ่งนะครับแต่รายการนี้ก็ไม่กล้าสมัครอยู่ดี <laughs> เห็นมีเงินรางวัลเห็นทุกคนมานะโอ้น่ากลัวมากเลย แต่ระยะ 5K โอเคนะครับ ไม่ดูเดือดมาก นี่เป็นบรรยากาศหนองน้ำเขียวนะครับ ตอนนี้ 10K ก็ผ่านไป 18 นาที 09 นะครับแล้วก็ 5K ก็ผ่านไป 7 นาทีแล้วนะครับ นี่คนนี้ DNF นะครับคุณฟิลใช่ไหมครับ อ๋อ next 2เหรอครับอ๋อ Alpha 1เลยอ๋อ โอ้คู่แข่งหายไป1นะฮะรุ่น 30 นะครับ นี่ครับ22 นาทีแล้วนะครับกับ11 นาทีนะครับก็มีพี่ช่างภาพจาก pixme นะครับโหลดฟรีนะครับรายการนี้แล้วก็จะมีป้ายอันดับอยู่นะครับ ก็รับป้ายนะครับ 5K มาแล้วนะครับเวลาผ่านไป 18.42 นะครับน่าจะจบแถวๆ20กันนะครับ 5K นะครับตอนนี้ผ่านไป 19.27 นะครับ สู้ๆครับ
5 โลครับชาย2คนฮะ
นี่ที่3นะครับ
5 กิโลคนที่3
อันดับ4นะครับสู้ๆครับ อันดับ5และอันดับ6นะครับ
คนที่ 6เสื้อแดง
โอ้คนนี้หุ่นดีมาก นี่ SHCC บ้านบึงนะครับเก่งมากครับ
ตอนนี้โอเข้าไป 6ท่านแล้วนะครับ
6ท่านแล้วนะครับ โตก็32นาทีละก็น่าจะใกล้แล้วล่ะผมว่า34ก็น่าจะจบกันเกือบหมดแล้ว34 35นะน่าจะเข้ามาเยอะละนี่7กับ8นะครับชิงกันหน้าเส้นนะครับ100 เมตรนะครับ
โดนแซงโดนปลาหมึกแซง
โดนปลาหมึกแซงนะฮะโอ้โหอันดับ7นะครับปลาหมึก
7และก็8
คันในคนที่9นะครับของ 5K นะครับ
5 กิโลซ้ายมือของเลย10 กิโล
อันดับ 10นะครับ ท่านที่10นะครับของ 5K
คนป้อมนี่เลยครับ 10 กิโลคนแรกโออโค้ชป้อมชุติเดช
โค้ชป้านนะครับ
จากระยอง
จากทีมดีเวอร์นะครับ
5 กิโลซ้ายมือนะครับ
มาชิวๆเลยครับเนี่ยจะนำรถมาเชลอยู่แล้วนะครับ34นาท
34
ี
10 กิโลโออคนที่2มาแล้วครับ
จากทีมคอลนะครับ
คนแรกในรุ่นอายุ
34อยู่ยังอยู่34กว่าๆนะครับ34.50ครับ34.49ด้วยครับ overall อันดับ 3 นะครับ
10 กิโลขวามือนะครับ
10K นะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับใส่เสื้อ
10 กิโล
Active Peak นะครับ
รุ่น
35ครับ
20สีด้านซ้ายนะครับ
อันดับ4นะครับ ประมาณ 35.25 นะครับโอ้เก่งมาก 10K ท่านถัดไปนะครับโอ้เป็นใส่เสื้อเจลพลังงานทุกท่านเลยนะครับอันนี้โอ้36 นาที.07นะครับเก่งมาก
10 โลขวามาเลยนะฮะ
ยังมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ10 โลเนี่ยฮะ
40ชาย
36โหเร็วมากเป็นไง นี่ท่านพี่ท่านนี้โหเหลือๆเลยครับดู
20ชาย
36.35
20ชายเสื้อกล้ามฟ้ากับเสื้อกล้ามเหลือง
โอ้โห แต่ละท่าน นี่ฟอร์มยังดีอยู่เลยครับ
19 ชาย
36.50 นะครับ น้องเนครับ น้องเนสู้ๆเนก็น่าจะที่1รุ่นอายุอยู่แล้วนะครับ37 นาทีนะครับ 36.59 ด้วยครับชมรมพัทยาโอ้วิ่งดีมากเลยอะ
40 ชาย 5 โลขวาครับ30ชายเสื้อดำ5
37
โลหญิง
นี่ผู้หญิงคนแรกนะครับ
ปิดท้ายรองเท้าส้มนะครับ
ผู้หญิงคนแรกสู้ๆครับ
5 โลครับ 5 โลช่องซ้ายเลยนะครับ10 โล
5 โลนะครับ ผู้หญิงท่านที่ 2นะครับ
ฝ่ามือของท่านนะฮะ
ยังอยู่ใน37 นาทีนะครับอ๋อนี่ฟอร์มยังดีอยู่เลยครับ สบายๆนะครับ
10 โลขวาครับ
นี่ก็ยังอยู่ใน38 วินาทีเอ้ย38 นาทีกับ12 วินาทีนะครับ รุ่น50นะครับ
30ชาย
38.29 โอ้เร็วมาก
2 คน หญิงเสื้อกล้ามม่วง
โอ้ว้าว 38.39 โอ้ยอดเยี่ยมมากเลย
ชาย
วิ่งเลยไปเลยครับพี่ข้างหลังมาเร็วครับพี่20ครับพี่
เขียวโคก้า
นี่บางละมุงนะครับสุดยอดมาก
50
ๆยอดเยี่ยมครับ
30คนหลังนะฮะ
10K ก็ยังมานะครับประมาณ40 นาทีฮะ
รุ่นอายุไม่ทันนะฮะ
ยอดครับสู้ๆครับอีกนิดเดียวครับ
40ชายเสื้อกล้ามส้ม
เก่งมากครับ
40ครับ
5 โลหญิง
แล้วตามด้วย 40 ครับ
เสื้องานกางเกงดำรองเท้า
เอาหลวงพี่ เก่งมากครับหลวงพี่
ผู้ชาย 5K หมดแล้วเนาะ
40
โอเคครับ
สำรองครับสำรอง
4ที่ 1อหญิง
เก่งมากครับ 41
10K
อ๋อหญิงมาแล้วนะครับ
จากหอ
บิ๊กซีนะครับ 41.21 นะครับตอนนี้น้องบิ๊กซีน้องบิ๊กซีจบไปที่ 41.27 นะครับ
ยินดีด้วยครับ
อ๋อหญิงนะครับนี่พี่นัทก็มาแล้วนะครับ
20 ชายเสื้อน้ำเงิน
พี่นัท SHTC บ้านบึง
40ชายพี่นัท
พี่นัทโซ่พี่นัท
เท้า ส้มแดง5 โลหญิงเสื้องานรองเท้าชมพูบานเย็น
โอ้พี่นัทยังสบายๆอยู่ครับ 41.55 นะครับพี่นัทครับ
ชาย
ขาแรงเช่าศรีราชานะฮะ
5 โลหญิง
42.22 นะครับผู้หญิงอันดับ 2 นะครับของระยะ 10K นะครับ
30หญิงเสื้อกล้ามขาว
44 นาทีโหเร็วมากเร็วมากนี่ดูแฟนซีวิ่งนะครับตัวปิวเลยครับ
5 โลซ้ายมือครับ น้องดรีม20หญิง น้องดรีม20หญิง
น้องดิม overall ผู้หญิงคนที่3นะครับ44นะ3 เอ้ย45 นาทีนะครับ ผู้หญิงอันดับ4นะครับ ยังวิ่งโอ้โหฟอร์มยังเหลือๆเลยครับ
50 60 ชาย
30 45.40 นะครับ นัดนะครับพี่เปียกก็ 45.54 นะครับ
50หญิง
เร็วมาก จะทยอยกันมาเยอะเลยครับรุ่นอายุ
2 คน
ผู้หญิงท่านที่ 6 นะครับ
40 หญิงเสื้อกล้ามแดง
ประมาณนั้นนะ โอ้พี่จิ๋วมาแล้ว
10 โลขวาเลยครับ
พี่จิ๋วสู้เก่งมากพี่จิ๋ว 46.16 นะครับพี่จิ๋ว
ไปพ่อเสือหนุ่ม อาจารย์บุญมา
ลุงมโนชัย จานโซ่จานนิดเดียว 47 นาทีนะครับ สุดยอดอาจารย์
10 โลขวาฮะ 10 ขวา 5 ตามมาด้วย50 ชาย
ยังหนุ่มเหมือนเดิม ที่ใส่เสื้อ The Running Boy ด้วยนะครับสู้ๆนะครับ
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ5 โลซ้ายเลยครับ
ติดรุ่นอายุแน่นอนครับเก่งมากครับ
5 โลซ้ายชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายชิดซ้ายเลยครับ5 โลชิดซ้ายเลยครับ
48.30 พี่เอ
10 หญิงเสื้อกล้ามขาว
สวัสดีครับ พี่เอสู้ๆพี่เอนิดเดียว
5 โลซ้ายเลยครับชิดซ้ายชิดซ้ายเลยครับ
พี่เอ 48.58
50 หญิงเสื้อ
HSTC บ้านบึง เก่งมาก 49.13 กลุ่มนี้มาเป็นกลุ่มๆเลยนะครับ
19หญิงชุดแดง
ตอนนี้ประมาณ
5 โลซ้ายนะครับ 5 โลชิดซ้ายนะครับ
49.34 นะครับ 35 นะครับก็เก่งกันมากนะครับ เก่งมากครับ สู้ๆครับ
ตามมาด้วยแม่เสือสาว
แม่เสือสะเก่งมากครับจริงๆสู้ครับ51
60
นาทีนะเลื่อน60นะเนี่ย โอ้โห เป็นไงครับ สุดยอดนี่30 หญิงนะครับ สู้ๆนะครับ นี่คุณแฟนก็ถ่ายรูปอยู่นี่นะฮะ 51.25 26 ประมาณนี้นะครับอ๋อ
10โลขวา 5โล
คุณเชอรี่มาแล้วนะ คุณเชอรี่อ๋ออาจารย์หลิวมาแล้ว
ขอบคุณครับบอย
ฮัลโหล
10 โลขวาเลยครับ10โลขวาเลยครับ
โซ สามท่านนะพี่ก๊อฟพี่เนยพี่เชอรี่นะครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ 50หญิงครับช่องขวาครับเข้าขวาเลยฮะ
เก่งมาก จบไป
ทีมพยาบาล support ด้วยนะครับมีอาการเจ็บเกร็งที่กล้ามเนื้อนะครับ
พี่เชอร์จบไป 41.23 นะครับ เก่งมาก เป็นไงบ้างนักกีฬา
โอ้ เหนื่อย
งานนี้ก็เป็นงานที่2นะ เป็นไงบ้างเดี๋ยวขอดูเหรียญหน่อย
เย้
อ๋อเหรียญคล้ายปีที่แล้วเนาะสีสันเก่งมาก
ช้ากว่าที่คิด
จบเวลาไปเท่าไหร่
40
40เก่งมากเก่งมาก
อยากได้30
30ยากหน่อยครับ
เออ
ซ้อมใหม่ซ้อมใหม่
ซ้อมใหม่ซ้อมใหม่
สู้ๆพี่เนยเป็นไงครับ30เหมือนกันไอ้40 40เหมือนกันเก่งมากครับพี่ก๊อฟพี่เนย
40
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เก่งมากเก่งมาก
บอยครับลูกศิษย์อาจารย์ครับ
นี่ ครับ
ลูกศิษย์อาจารย์ครับ
วัยรุ่นครับวัยรุ่นถ่ายรูปกันนะครับ
ไม่ใช่สว
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่
วันนี้อากาศดีครับ
อากาศดีเส้นทางก็โอเคใช่ไหมครับ
โอเคครับวิ่งสนุกครับผม
ได้ครับยินดีด้วยคร
ครับขัอบคุณครับผม
บ โอ้ไม่ทันถ่ายพิธี นี่เจ็บนะเนี่ย เก่งมากครับพิธีครับ มีพิซซ่าขายด้วยนะครับเนี่ยพิซซ่าเตาถ่านด้วยใช่ไหมครับ
พิซซ่าเตาถ่านเลยครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะเนี่ย
โอ้โห
พิซซ่าบ้านสุมาลีโคกิน
บ้านสุมาลีอ๋อขายอยู่ที่ไหนบ้านบึงเหรอครับ
ครับผม อายุวัดเบิร์ครับ พิซซ่านี่ไม้แท้นะ
ครับ
ไม่ใช่ไม้ปลอมไม้จริงๆนะครับพิซซ่าไม้จริงฮะ
ครับ
เตาถ่าน เชิญนะฮะคุณบอย running boy
ครับ
พี่เปียกได้ตังค์เดี๋ยวมากิน
199บาท
บอยเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยถ่ายรูปอาจารย์หน่อย
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เป็นไงบ้าง running boy นี่
เหนื่อยค่ะร้อนค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมกลับป้ายกลับป้ายหน่อย
อันดับเท่าไหร่ครับอันดับ 3รุ่นอายุอันดับเดียวกัน
กลับป้ายหน่อย เฮ้ยที่สามนี่เลยที่สามนี่ก็ได้ โชว์ป้ายกันหน่อย
เก่งมากเลยครับเก่งมากยินดีด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้มีจุดฝากของเนาะแล้วก็
5 โลชิดซ้ายเลยครับ ชิดซ้ายชิดซ้ายเลยครับ
รายงานตัวนะครับใครที่ได้รางวัลก็ต้องรายงานตัวนะครับสวัสดีครับยินดีด้วยนะครับ
10โลชิดขวาเลยครับ ชิดขวาชิดขวาเลยครับ
แข็งแรงจังเลย
ยิ้มครับเจอกล้องต้องยิ้มฮะ
HSTC บ้านบึงอันนี้ก็ขาแรงบ้านบึงนะครับเก่งมากนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
พี่บอยเอาแฟนมาวิ่งแล้วพี่บอยไม่วิ่งอ่ะ
ไม่ได้วิ่งครับ
60หญิง
หนีแฟน
คนนี้เก่งมากคนนี้เก่งมากครับวัน
คาดผม
พี่เนเป็นยังไงบ้าง
อันนี้วิ่ง10 โล
เก่งมากเลยเห็นแล้วเวลาดีมาก36เท่าไหร่ครับ
3659
3659เก่งมากครับเนยินดีด้วยครับสวัสดีครับที่1 overall นะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเวลาดีมากเท่าไหร่นะ34ใช่ไหมครับเก่งมากเก่งมากยินดีด้วยนะครับจากทีมดีเวอร์นะครับก็กำลังจะมอบรางวัลนะครับ
ตัวก่อนครับ โอ้โหจับ กระโดดลงได้เลย ลำดับที่3คุณจันฉาย
มอบรางวัลของรุ่น30ในระยะ10โลนะครับ
ต่อไปลำดับที่3ครับ
วิ่ง37นี่ติดที่5นะครับ
ลำดับที่2นะครับวัน 1,500 บาทนะครับ
พี่พอลเรายังมาเอาเงินที่นี่เลย็นะครับ
แล้วก ลำดับนั้นพยุงเกษมครับผมพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับ
นี่ที่1นะครับ
อันนี้คือรุ่น10 กิโลเมตรชายนะครับ
ครับรุ่นนี้ก็เร็วมาก
10 กิโลชายเหมือนเดิม
สวัสดีครับยินดีด้วยนะครับวันนี้ติดอันดับเท่าไหร่ครับที่ 1 รุ่นอายุนะครับเก่งมากเลยนะครับทีมใส่ยับนะครับ
40 49 ปี ลำดับที่ 5 ได้แก่ คุณ ไกลกวางเฉลียวครับ
ขอลาไปก่อนนะครับยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็ยินดีกับ finisher ทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็ชาวชลบุรีเนาะวิ่งกันดีมากๆนะเวลาดีกันมากๆยังไงขอลาไปก่อนนะครับ bye bye สวัสดีครับ